มืดมากแต่ไม่เป็นไร มากรีดทุเรียน ลูกเล็ก ลูกละห้า สิบบาท อันนี้ก็ลูกละห้าสิบบาท ส่วนอันนี้ น่าจะสามร้อย น่าจะสามโลค่ะ ซื้อมาลูกละ โลละหนึ่งร้อย คือมันโลละหนึ่งร้อยไง Aom ก็เลยซื้อมาทั้งหมดเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นอีกหนึ่งกล่อง รวมทั้งหมดเจ็ดห้าศูนย์เดี๋ยวไปเอามาในตู้เย็นอีกหนึ่งกล่องแป๊บ มาแล้ว ก็คือรวมทั้งหมดนี้เอาไว้ตรงนี้เนาะ รวมทั้งหมดนี้เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือเจ็ดโลกว่า ตัวนี้กรอบนอกกรอบในนิดหน่อย เนื้อไก่ฉีกนะเราชอบ เหลืองก่อยใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าด้วยความที่ว่า ด้วยความที่กล้องมันมืด ไว้นี่เนาะ ก่อนจะหมดฤดูค่ะ อืม เริ่มเลย เดี๋ยวอันนี้มันเดี๋ยว จะโดนเศษทุเรียนเดี๋ยวไม่สวย เราต้องใส่ถุงมือไหมเนี่ย ให้เขากรีดมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ห้าสิบบาท ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ว่า Aom ไม่มี ตัวชั่งนะ ไม่มีกิโลชั่งอ่ะ อ่า สุกแล้วค่ะ เขาถึงขายห้าสิบไง มันอาจจะแบบลูกเล็กเลย อ่า คือ อ่าไปทาง ไปทางกำลังกินนะเพื่อนๆ สมราคานะ ยังไงดีอ่ะ เฮ้ยมันเป็นแก้ว เราต้องเอาผ้ามาลองแล้วแหละเพื่อนๆไม่งั้นอ่ะโต๊ะพังหมด เออ โอ้ย เอากรีดให้อะไรวะชึบ โหลูกละห้าสิบ เหลืองสวยกำลังดี เล็กๆตรงนี้ก็ต้องมีแน่ ตรงนี้ต้องมี ปุ่มๆนิดนิดนึงอ่ะ ก็ฉีกเอาเลยเพื่อนๆโอ้ กินมาเลย ใช้มือใช้มือชึบนี่ เขากรีดแล้วจ้ะนิดนึง เขากรีดมาให้แล้วบางส่วนนิดนึง อันนี้เอาเธอไป เดี๋ยวผิดพลาดทางเทคนิคจะมีปัญหา แล้วเราก็เฉือนอย่างนี้ คือ ใช้มือ เราว่าสิบนาทีลูกหนึ่งปุ๊บ ห้าสิบบาทนะครับ เม็ดสุดท้าย ปอกทุเรียนด้วยมืออ่ะ มันไม่ได้ง่ายนะเพื่อนๆ คนที่เขาปอกได้คือเขากรีดไว้แล้วจ้า วันนี้เห็นมือแม่ค้าปอกทุเรียนแบบพองเลย อืม แล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวว่ามือพอง แม่ค้านะ ยา ยา ถ้าหนามทุเรียนทิ่มนี่คือปวดได้เลยเนี่ย ปวดมือ ว้า จะหมดเวลาแล้ว ยังไม่ได้ลูกนึงอยู่ ทุเรียนห้าสิบบาท เป็นเนื้อกำลังกินนะ ไม่ใช่เนื้อกรอบนอกนะเพื่อนๆ เป็นเนื้อกำลังกินจ้า นี่เนื้อกำลังกิน เสร็จแล้วห้าสิบบาทลูกแรก นี่ห้าสิบบาท สิบนาทีพอดี เดี๋ยว Aom ไปต่อคลิปสอง แล้วก็ค่อยรวมคลิปกันเป็นอีกคลิปหนึ่ง แล้วก็เอาอัพลง YouTube นะเพื่อนๆ เฮ้เหนื่อยเหมือนกัน ต่อเลยนะ จนกว่าจะหมด แต่เหลืออีกไม่ไม่กี่วิค่ะ ส่วนลูกนี้ เอาไว้ปอกพรุ่งนี้ ปอกวันนี้บ่ได้ เดี๋ยวเราจะไปเอาถุงมือมาอีกอัน ไม่งั้นก็คือเละแน่มือดิฉัน เพราะว่าดิฉันใช้มือ มันก็ทิ่มอ่ะ วันนี้ค่อนข้างเละแล้วเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ ลูกที่สองต้องใช้ถุงมือละ ลูกที่สองไว้ตรงนี้นะ ชึบ อันนี้ก็คือห้าสิบบาท ลูกที่สองก็ห้าสิบ รวมกันเป็นหนึ่งร้อย แต่ว่าลูกก็ค่อนข้างนิ่มแล้ว ซึ่งคนที่กินนิ่มก็เป็นหลานสาวฉันเอง อุ้ย เห็นแม่ค้าเฉาะเราก็รู้สึกสงสารแล้วแหละเพื่อนๆ โหเปลือกบาง แต่กลิ่นสุกมากเลยเพื่อนๆ เราจะกินได้หรือเปล่า ต้องให้หลานเราจัดการแล้ว อันนี้ ลูกที่สอง ทุเรียนในราคา หนึ่งร้อยบาทจะเป็นจังใด เป็นจังใดละเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้สุกมากเลยค่ะ สุกจนมีกลิ่น สุกจนมีกลิ่น เราก็กินได้แหละ แต่เราไม่ชอบ เราชอบเนื้อกรอบๆ อันนี้น่ะ มันโลละหนึ่งร้อย แต่เขาเอามาทำลูกละห้าสิบสำหรับลูกเล็ก แค่แดม สำหรับคนที่ลดหุ่นอยู่ตอนนี้ก็คือต้องขออภัยด้วยจ้ะ ถ้า ทุเรียนของดิฉัน ทำให้คุณตะบะแตกนะ วิ่งแทบตาย สุดท้าย พ่ายทุเรียนนะจ๊ะ โอ้ตัวนี้เละเลยเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ได้แล้ว ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลาร้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกมาแล้วก็แช่ช่องฟิต เพราะพี่ชายเราก็ถือว่ากินอยู่ แต่มันก็เป็นปลาร้าจริงๆ แล้วว่าไม่มีใครกินได้แน่ๆลูกนี้ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาก่อนนะ เพราะว่ามันต่อเนื่องกับอีกคู่นึง ทุเรียนสมราคามากเลย ก็คือราคา ลูกละห้าสิบบาทจ้า สองลูกหนึ่งร้อยบาท อืม ก็ยังหวานอยู่นะ แต่มันเละเละเราก็ค่อนข้างกินไม่ได้ โอเค เราต้องเอาขยะไปทิ้งวันนี้เพื่อนไม่งั้นอ่ะ ทุเรียนจะกินเหม็นฟุ้งบ้าน สองร้อยบาทฮะ เอ้ยพูดผิดพูดผิดพูดผิดหนึ่งร้อยบาทจ้า ก็คือทุเรียนลูกละห้าสิบสองลูกจ้ะ เป็นเนื้อกำลังกินนะ ไม่ใช่เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ อันนี้เนื้อกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า แกะได้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแกะ แต่ว่าลูกนี้น่าจะไม่เอาลง YouTube นะเพื่อนๆ เพราะว่า มันก็ธรรมดาไป เพราะว่าก็เป็นทุเรียนลูกสวย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าภู มันก็อาจจะต้องดีหน่อย ก็จะธรรมดาทั่วไป แต่อันนี้คือ ราคาพรีเมียมสุด ลูกละห้าสิบ สองลูก หนึ่งร้อยบาทจ้ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะรวมกันเป็น เดี๋ยวเรารวมวิดีโอแล้วก็อัพลง YouTube นะ เก็บไว้ดู อีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย